สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลของพ่อท่านพรหมวัดพลานุภาพครับ ปีห้าสามกับหนุมานห้าสามครับ โอ้โห องค์ที่โชว์อยู่เนี่ย เป็นเนื้อนวะเลยนะเนี่ยโอ้โหสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างก็จะมี เนื้อกะไหลทองเนาะแต่กรรมการอันนี้จัดสร้างอ่ะมาดูกันเลยดีกว่านี่ จัดสร้างหนึ่งร้อยแปดตัวราคาจองพันสองกะไหลเงินก็หนึ่งร้อยแปดตัวราคาจองพันสองเก้าเก้าแล้วก็อาบาก้าก็หนึ่งพันตัว ราคาจองเจ็ดเก้าเก้าแล้วก็เนื้อนวะนะครับราคาจองห้าเก้าเก้าทางสามพันตัวนะครับโค้ดก็เป็นโค้ดเลเซอร์นะครับมาดูกัน โอ้เป็นเนื้อนวะโอ้โหแบ่งให้ เอฟ ซี เป็นหนึ่งร้อยนะเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่นะวะนี่ต่ออุ้ย เรียบร้อยเลขแปดแปดแปดเอาแล้วไง <laughs> เฮ้ย เลขแปดแปดแปดเลยโอ้โหเอาแล้วไงต้องเอาคืนแล้วนะเนี่ยโอ้โหเลขแปดแปดแปดเลยต่อโค้ดตัวนะ เอาแล้วไงครับนี่หนุมานโอ้โหเลขแปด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 สามตัว โอ้โหสุดยอดใต้ฐานมีอะไรไหมใต้ฐานไม่มีนะครับต่อโค้ดไหมไม่มีเนาะ นี่ครับรุ่นนี้ก็น่าสะสมบูชาเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีโชคมีลาภใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ